เราจะมาว่าด้วยเรื่องของแบรนด์ที่เราเรียกติดปากกันว่ายี่ห้อ หรือเครื่องหมายการค้าตามที่กฎหมายเขาเรียกกัน เมื่อนักวาดภาพประกอบอย่างนายต้นอยากจะมีแบรนด์เท่ๆเป็นของตัวเอง เริ่มผันตัวมาทำธุรกิจออกแบบแบรนด์สินค้าวางจำหน่าย แล้วก็หนีไม่พ้นคนอย่างนายตูมตามที่เห็นแบรนด์ฮิตของนายต้นหน่อยเป็นไม่ได้ คิดแต่เรื่องเงินเงินทองทองหวังอาศัยหารายได้เข้าตัวเองตลอด แต่คราวนี้กลับตัวกลับใจไปขอซื้อสินค้าลิขสิทธิ์จากนายต้นมาวางขายเอง แล้วก็ขายดิบขายดีเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่งนายต้นเกิดไปเจอสินค้าใหม่ที่นายตูมตามผลิตเอง และแอบใช้แบรนด์ของตัวเองขายซะอย่างนั้น ไม่ได้ขายเพียงสินค้าลิขสิทธิ์ของนายต้นตามที่ตกลงกันไว้ แบรนด์ก็ไม่ใช่ของตัวเอง ยังจะแอบสวมรอยเอาสินค้ามาขายอีก แบบนี้นายต้นก็สามารถฟ้องนายตูมตามข้อหาละเมิดเครื่องหมายการค้าได้นะสิ แต่ที่จริงนั้นผิดแล้วเหรอครับ จู่ๆเรื่องราวก็เกิดพลิกผัน เมื่อพบว่านายตูมตามเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์จะผลิตอะไรขายก็ได้ นั่นเป็นเพราะนายตูมตามแอบไปจดทะเบียนสวมรอยแทนนายต้นที่ไม่ยอมจดทะเบียนตั้งแต่แรก เพราะคิดว่ายังไงกฎหมายก็ต้องคุ้มครอง ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ เพราะตามกฎหมายเครื่องหมายการค้าจะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อได้รับการจดทะเบียน ไม่เหมือนกับลิขสิทธิ์ที่จะคุ้มครองทันทีที่สร้างสรรค์ขึ้น พอนายตูมตามแอบเอาไปจดทะเบียน ก็เลยกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ทันทีเป็นเวลาสิบปี และก็กลายเป็นว่านายต้นไม่สามารถใช้แบรนด์ขายอะไรได้อีก เผลอๆอาจจะถูกกล่าวหาว่าไปก๊อปเข้ามาซะด้วยซ้ำ ก็ในเมื่อนายต้นออกแบบโลโก้เองแท้ๆทำไมฟ้องอะไรไม่ได้เลยล่ะ ภาพโลโก้ก็เป็นคนวาดเอง ก็น่าจะฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้ไม่ใช่เหรอ ฟ้องไม่ได้ครับ เพราะถึงรูปนั้นจะเป็นภาพวาดก็จริง แต่วาดเพื่อใช้เป็นเครื่องหมายการค้า จึงถูกคุ้มครองในรูปแบบของเครื่องหมายการค้า ไม่ใช่งานอันมีลิขสิทธิ์ในประเภทศิลปกรรมอย่างภาพวาดทั่วๆไป จึงไม่สามารถฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์ได้ไงล่ะ คราวนี้หลายคนคงคิดว่านายตูมตามจะได้แบรนด์ไปใช้ฟรีๆ โดยที่ไม่มีใครทำอะไรได้เลย นั่นก็ผิดอีกแล้วครับ เพราะนายต้นสามารถไปยื่นคัดค้านเครื่องหมายการค้าได้ภายใน เก้าสิบ วันเมื่อมีการขอจดทะเบียน ถ้าคัดค้านทันนายตูมตามก็คงจดทะเบียนไม่ผ่าน เพราะว่าไปขโมยมา แต่ถ้าไม่ทันนายต้นก็ยังพอมีทางออก โดยการขอเพิกถอนเครื่องหมายการค้าที่นายตูมตามจดทะเบียนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะไปขอเพิกถอนเมื่อไหร่ก็ได้ และยังฟ้องนายตูมตามในข้อหาลวงขายได้อีกหนึ่งข้อหา เพราะทำให้คนซื้อเข้าใจผิดว่าเป็นยี่ห้อของนายต้น แต่จะต้องรอการพิจารณาทางกฎหมาย ซึ่งขั้นตอนนี้แหละที่ยุ่งยากซับซ้อนไม่น้อยเลยทีเดียว ที่จะต้องพิสูจน์ว่านายต้นหรือนายตูมตามกันแน่ที่เป็นเจ้าของ ใครมาก่อนหรือมาทีหลัง อาจจะต้องใช้เวลานาน บางทีก็เสี่ยง ฟ้องไปก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า ถ้านายตูมตามเกิดไปสรรหาหลักฐานมาสู้คดีขึ้นมา ระหว่างนั้น ถ้านายต้นยังขายสินค้าอยู่ ก็อาจจะโดนฟ้องกลับข้อหาละเมิดเครื่องหมายการค้าซะเอง เพราะเจ้าของแบรนด์ตามทะเบียนยังเป็นของนายตูมตามอยู่จนกว่าจะตัดสินเสร็จ อย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่าสามเดือน หรือถ้ามีการโต้แย้งกันก็อาจจะนานเป็นปี สองปี หรืออาจจะนานกว่านั้น ซึ่งถ้าต้องหยุดค้าขายนายต้นก็คงสูญเสียรายได้ไปไม่น้อย เห็นไหมว่าเครื่องหมายการค้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันคือโอกาสที่เราจะถูกเอาเปรียบ เมื่อรู้อย่างนี้ เมื่อไหร่ที่คิดจะมีแบรนด์ของตัวเอง ก็รีบไปจดทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาซักตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้ไม่ต้องมานั่งช้ำใจอย่างเรื่องของนายต้น